คิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไปให้ไวตอนนี้ตัวเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิดถึงคิดถึงไม่ไหวอยากจะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วบอกได้ไหมแล้วฉันจะไป
ไอ้ก้าว
ฮะ
เอาศพเอ็กไปเผาที
อืมงั้นไอ้นัท
ฮะ
ไปกูไป
กูอีกแล้วเหรอ
เออมาเหอะ
พี่ดรีมตอนนี้ลุงยินกับลุงคิงไปพักฟื้นตามที่พี่สั่งแล้วนะ
แล้วตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อค่อนข้างหนักค่ะคุณดรีม เอ่อฉันจะรักษาให้ก็ไม่ได้เพราะว่าชุดปฐมพยาบาลที่ฉันมีมัน ตอนนี้หมดแล้วนะคะ
พ่อหนูจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม จะไม่ติดเชื้อบริสุทธิ์ใช่ไหมพี่ดรีม
นั่น
เอาเป็นว่าพวกเธอไม่ต้องห่วงไปหรอกนะพวกเขาไม่มีทางติดเชื้อแน่นอน
จริงเหรอพี่
อืมเดี๋ยวลุงเขาก็ดีขึ้น
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะแบ่งกลุ่มกันเหมือนเดิมนะ
โอเคจัดมาเลยเพื่อนกูพร้อมเสมอ
เดี๋ยว มึงก้าวแล้วก็นัดแล้วก็หมอแอร์เดี๋ยวสามคนนี้เนี่ยไปหาพวกชุดปฐมพยาบาลมานะโดยมีนัดเป็นผู้นำกลุ่ม
เอ่อว่าแต่ แถวนี้มีโรงพยาบาลด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหมอถึงจะไกลขนาดไหนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปเองสบายใจด้วยเลยใช่ไหมแมว
ครับ
แล้วหนูล่ะพี่
เดี๋ยวให้นำกลุ่มไปหาเสบียงแล้วกันแล้วพาทีกับบาสไปด้วย
Yes กูกูจะเกิดวันนี้
เฮ้ยผมด้วยพี่ผมด้วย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 
อะไร เสือกมึงอะ
อ้าว
เออโม
อืมว่าไงพี่
เดี๋ยวโมคอยเฝ้าลุงยินกับลุงคิงนะ
โอเคพี่
ส่วนสตังค์กับคุณเบลสองคนนี้เฝ้าเวรหน้าแลบกันได้ไหม
เฮ้ย จริงเหรอพี่
อืม
เอาอะไรอ่ะพี่
อ้าวไม่ถูกกันเหรอ พี่เปลี่ยนคู่ให้ได้นะ
เออไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเออฉันคู่กับไอเด็กนี่ก็ได้
ว่าแต่ให้เฝ้าเวรทำไมเหรอพี่ดิว
กันไว้ก่อนน่ะเผื่อพวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่
รับทราบ ไปไอเด็กน้อย
เฮ้ย ผมไม่เด็กแล้วพี่ ผมดูแลพี่ได้แล้วนะ
โอ๊ยดูแลตัวเองไปเถอะน้องชาย
ทำไมอ่ะพี่ ผมเป็นได้แค่น้องชายเองเหรอ
เออแค่ไหนแค่นั้นไง
อะไรแค่ไหนแค่นั้นอ่ะพี่
คิดถูกแล้วใช่ไหม
เอาหน้าตอนแยกกลุ่มกันตอนนั้นสองคนนี้ก็แบบนี้แหละ
พวกเราก็ไปกันได้แล้วล่ะ
นี่จ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวจ้าจะพาพุ่มไปไหนอะ
รอด้วยรอด้วย
นี่จ้าตอบมึงสิ
นี่ไอ้หนวดอีกหัวฟ้า
เอาที่ด่าเราไป
แล้ว
บอกกูแก่กว่ามึงไง
พวกเราจะไปตอนไหนอะ
ไปตอนนี้แหละกัปตันกับสหายของพวกเขากำลังบาดเจ็บหนักอยู่
ไปกันค่ะ
เอา
เดี๋ยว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 กูเป็นผู้นำกลุ่มไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
เฮ้ยเร็วๆสิคะยืนทำอะไรกันตรงนั้น
ครับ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 พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่
แต่ว่าไปใครเป็นหัวหน้ากลุ่มวะไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่เหรอวะ
เออช่างไว้เถอะ
เออ
แล้วพี่ล่ะ
หึ
พี่จะไปไหนคนเดียวเหรอ
อ๋อก็อยู่ที่แลบเนี่ยแหละพี่ว่าจะเดินดูรอบๆก่อนอะ
อ๋องั้นหนูไปเฝ้าลุงยินกับลุงคิงก่อนนะ
อืมไปเถอะ
อืม ลุงอดทนไว้นะคะ หนูเชื่อว่าลุงก็ไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว หนูขอโทษนะคะ ที่ตอนเด็กๆหนูทำตัวไม่ดีกับลุง หนูคิดว่าแค่มีแค่พ่อของหนูเท่านั้นที่จะเป็นพ่อหนูได้ แต่ว่าลุงก็ไม่เคยคิดที่จะมองหนูเป็นคนอื่น ลุงดูแลหนูใจดีกับหนูและเอ็นดูหนูเหมือนกับลูกสาวอีกคน ทนอีกนิดเดียวนะคะ พี่ดีบอกว่าอีกนิดเดียวเรื่องบ้าๆนี่ก็จะจบลงแล้ว เพราะงั้นรีบหายไวๆนะคะ
ลุง
เฮ้ยลุง
ผมไม่เป็นไรลุงก็แค่ดีใจเฉยๆนะอร่อยลุง
อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ เฮ้ยนิดเดียวเอง อย่าลืมสิ บางลงเป็นทหารนะ แค่ได้รับการรักษา ก็ดีขึ้นแล้ว
หนักกว่านี้ก็เคยมาแล้วใช่ไหมล่ะพี่
นั่นสินะ ตอนเป็นรบนี่ยิ่งกว่านี้อีก
นี่โม ลุงยินของเราเนี่ย รักหนูมากๆเลยนะ
แหมพอได้แล้วนะเขินเด็กมันเนี่ย
ขนาดตอนที่หนูอ่ะเป็นกล่องเสียงอักเสบ ลุงยินของหนูเนี่ยรีบแจ้งแพทย์สนามทันทีเลยนะรู้ไหม
เฮ้ยพอได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวหมอแอร์จะรีบมารักษาพวกลุงนะครับ
อืม
อืมอืม
แล้วเองจะทำอะไรต่อล่ะไอ้หนุ่ม
ผมจะลองหาสารเคมีที่มีสารพิษในแลบนี้ดูครับ อืม
อืม มันน่าจะมีอยู่นะ ตอนนั้นลุงกับสตัง เราไปเดินเช็คมาแล้ว
ให้หนูช่วยไหมพี่
ไม่เป็นไรโมอยู่เฝ้าลุงยินกับลุงคิงนี่แหละดีแล้ว
เฮ้ย ผมลุงไม่เป็นไร ไปกันเถอะ
ใช่ พวกลุงเป็นทหารนะอีกอย่าง ในนี้ก็ไม่เห็นมีปรสิตสักตัวนะ
จริง อืม ก็ไอ้หนุ่มนั่นไง
เออเนาะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะ
อืม
เออ
โอ
เออ้
ยปวดตูดพี่โอ้ย
โอ้ย ว่าตู้จริงๆเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยที่ไหนวันนี้โคตรไกลเลย
โอ้ เออใช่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 
โอ้ เมื่อยหลังด้วยเนี่ยโอ้ง่วงนอนนะโอ้โหจ้า
เออจริง จริง
นี่เดินไปถึงไหนกันเนี่ยผมเหนื่อยแล้วเนี่ยขับรถมาตั้งไกลอ่ะ
เออ โอ้ รอด้วย
โอ้ย เป็นจ้าเฉยหรือไงเนี่ยไม่หันมาคุยเลยจ้า
เออเออ อ่า
อะไร
คือผมสงสัยอ่ะทำไม เราถึงเลือกมาที่ตลาดอ่ะเพราะว่าที่นี่อาหารมันก็น่าจะเน่าไปหมดแล้วหรือเปล่า
ถูกต้องมันเน่าหมดแล้วแล้วจะกินอะไรล่ะ
ที่นี่มันใกล้สุดแล้วเราไม่ได้มีเวลามากพอขนาดที่จะเดินทางไปไกลขนาดนั้นไหม
เออ
โอ้นี่จ้าพี่ดีมเขาก็บอกอยู่ให้เรามาหาเสบียงไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวเลยมาตลาดทำไมล่ะ
เออใช่ตามหลักของมนุษย์เนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยเราต้องมีทั้งอาหารยาเครื่องนุ่มห่มแล้วก็ที่อยู่อาศัยอะเออ
อืม
โอ้ยที่แลบมันก็มีไหมเครื่องนุ่งห่มที่แลบมันก็มีอยู่แล้วอะยาเดี๋ยวหมอแอร์เขาก็ไปหาปะที่อยู่อาศัยคือแลบไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเหรอแลบคืออะไรก็ที่อยู่อาศัยปะ
อืม
โอ๊ยถ้าจะเถียงกันอยู่ก็เถียงกันไปสองคนไม่ก็มันมีอยู่แล้วแล้วอาหารเราจะเอาจากไหนก็มาหาที่เนี่ยแหละจะเถียงก็เถียงกันไปสองคนแค่นั้น
มันไม่เพียงพอไง อ๋อ อ๋อ
อ่ะอ่ะอ๋อ
อ๋อไอ้นี่มันด่ากูชอดชอดชอดมันก็ไปเลยมันรู้ไม่ได้ว่ากูแก้กว่ามันเนี่ย
อ๋อ อืมผมก็ไม่รู้อ่ะ
มันรู้ปะเนี่ย ไอ้เก้เนี่ยมึงแม่งเด็กเหลือของ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแล้วผมจะรู้กับพี่ไหม
ไม่มึงต้องไปบนหลังน้องอธิบายให้ฟังไว้ว่าของพวกเนี้ยมันมีก็จริงแต่มันต้องมีเพิ่ม มนุษย์เราเป็นสิ่งที่มันต้องมีเพิ่มเรื่อยๆเข้าใจไหมอาหารกินก็หมดนะ
อ่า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 ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเนี่ยมัน เฮ้ยอย่าให้กูเจอเดี๋ยวเที่ยวบาร์นะสักกูตบไปหัวทิ่มเลยเด็กเหี้ย แม่ง
เอออ่า
ยังอีก
อ่า
ยังไม่ตามแม่งอีกมันก็ทิ้งเราหรอก
เออเออยัง <laughs> รอด้วย
โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าจ้างอนทำไมเนี่ย
รอด้วย
โอ้ยยังเศร้ายังเซ่อยู่เลยทำหน้าเหมือนคนแก่เดี๋ยว
หมดแรงแล้ว
อย่าเครียดเยอะนะเดี๋ยวนั่งไอ้นั่งไอ้นั่งใกล้กันเลยนะตรงนั่งตากันเลยนะ
เออตีน
ไปได้แล้ว
ตีนไก่
ตีนกาหรือเปล่า
เออ
ตีนกา
เออมึงหาข้างล่างนี่แหละ
เอ้ยไปด้วยผมกลัว
กลิ่นปากมึงนี่มันดอกบัวขี้ดอกบัวคู่เนี่ย
โอ้ยระดับผมแล้ว
เฮ้ยไม่มีไม่มีอะไรเลย มึงอ่ะไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมึงอ่ะ
เออเออไม่ไม่มีเลย เอา
มึงก็ช่วยหาข้างล่างสิ
โอ้ผมไม่อยากอยู่คนเดียว โอ้ผมไม่อยากอยู่คนเดียวโอ้ยร้อนร้อน
เฮ้ย เฮ้ยเรายกยกอันนี้ไปกินที่แลบไหมมึงว่ามันได้ปะเนี่ยไอไอที่จ้างบาร์บีคิวเนี่ย
พี่
ไม่มีอะไรเลย
ช่วยผมพี่ช่วยผมหน่อย
โอ้ยโง่จริงเลยมึงนี่มึงเกิดมาไม่เอาเซลล์สมองมาจากท้องแม่ด้วยวะ
ผมไม่รู้
เออสวัสดีครับ
อะ
คือเอาเอาแฮมเบอร์เกอร์สองที่
แล้วผมเอาสเต็กครับ
มันใช่เวลาเล่นไหมฮะ
ขอโทษ
อ้าว
ผมช่วยห้า
ไม่
ไอ้เหี้ยด่ากูเฉยเลย
เดี๋ยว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 ผมไปผมไปหาข้างบนให้ก็ได้
นี่จ้าจ้ายังจำได้ใช่ไหมว่าว่าผมมาแกล้งว่าจ้า
อะก็จำได้โอ๊ย มานี่ได้แล้วมา
โอ้ จ้าจะไปไหนอะ
หาหมดแล้วข้างล่างเนี่ยเอาแต่คุยกันอยู่ได้
เอ้า ไหนอะไปตรงไหนต่อ
มานี่
ไปไปไปจ้า
ไอ้ที่ไอ้บัสมานี่
ไปเลยไปเลยไปตรงนั้น
ไอ้บัส
อย่าไปตามมันจ้า
อ่ะฮะฮะ
จ้าโอ้ยวิ่งเลย จ้ามึงจ้าทำไมล่ะไอ้งู
เอาไปไหนอะเอา เอาเอารอด้วยรอด้วย
นี่ ไอ้ ขยะสังคมเนี่ย
รอด้วย
เฮ้ยจ้าวิ่งเร็วจ้า
อืมน่าจะทิ้งมันไว้เหมือนกันนะเนี่ย
เออทิ้งมันไป่เลย
พี รอผมด้วย
โอ้ยแม่งตามเป็นลูกแง่เลยอุ้ยตรงนี้อืม
ผมกลัวทิ้งผมได้ไงถ้าผมตายขึ้นมา
เหม็นนะ เฮ้ยจ้า ตรงนู้นมีของกินด้วยนู้นน่ากินจัดเลยไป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 
เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอึบ
ไหนอะ
อึบอึบ
ระวังด้วย
ไปด้วยเฮ้ย
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
ไอ้บาสมึงช่วยกูเก็บเร็วกูจะเอาชิ้นนี้นะชิ้นใหญ่เนี่ยกูชอบช็อกโกแลต
เออ
ใช่
มากเลยเนี่ย
อุ้ยผมผมเออพี่เอาเลยผมผมไม่เอาช็อกโกแลตเดี๋ยวผมเอาครีม
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบหมดเลยหยิบหมดเลย
ของแท้ของแท้ของแท้หยิบหยิบ
เร็วๆสิ
นี่เลย
แน่นอนหยิบแน่นอน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เสร็จกู
เออเออเสร็จผมเหมือนกันไป
ไป
โอ้ จ้าผมหิวแล้วว่าผมกินเสบียงก่อนได้ปะ
โอ้ยกินนิดเดียวก็พอแล้ว
ใช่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 
เออกินได้ใช่ไหมล่ะ
ก็กินได้สิหิวแล้วจะไม่กินหรือไง
กินกินได้ใช่ไหม เอ้า อุ้ย
โอ้
ของแท้อุ้ยกระโดดไปเลยว้าวพิซซ่าอุ้ยเค้กเป็นก้อนเลยอืมอืม
โห อ่า
ค่อยๆอย่ากินหมดไปเก็บไว้คนอื่นด้วยนะ
อืม อืม อืม
เนาะ อ่า
ฮะตะกี้ว่าไงนะ
เนาะเนาะ
โอ้
เนาะ
ย
เก็บไว้หมดเลย เดี๋ยวถ้าบูดเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรหรอก
เอ้ย
ไหนตรงไหนอีกอะ
มีไหมในนี้มีไหม
เออ อุ้ย
ยังไม่หมดนะ
อืม
นี่จ้า
อะไร
ผมคิดว่านะถ้าตอนนี้เราต้องแบ่งนะถ้าเราไม่แบ่งอะผมกินหมดแน่จริงๆผมทนไม่ไหวตอนเนี้ย
แล้วใครให้กินให้หมดเล่า
ยิ่งเค้กนะผมชอบมาก จ้าจ้าต้องเก็บของเลย
นี่
อืม
ไอ้บาสมึงควางก่อนดิ
อืมฮะ ว่า
โอ้โหเดี๋ยวผมเก็บไว้เอง แม่งมันไม่รู้เรื่องไม่รู้
เฮ้ย
ดีๆนะ
ราวเลยเนี่ย
เก็บดีๆนะห้ามกินนะ
เก็บแล้ว
โอ้
เออ
พอแล้ว
ไปไหนอะ
เอาไปไหน
เก็บมาหมดแล้วจะทำอะไรต่อเราไป
โอ้ เออ
เอายังไม่อิ่มเลย
นั้นนั้นเดี๋ยวผมไปกินข้างนอกก็ได้
ค่อยกลับมากิน
เออ เออ
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้อะผมอะได้แอปเปิลมาหลายลูกนะจากต้นไม้อะไม่รู้กินได้หรือเปล่า
เคลียร์ทั้งสองคนเข้ามาได้
โอเค
อ๋อโอเค
ต่างไม่มีอะไร แล้วอ่า เราต้องเอาอะไรไปมั่งนะคุณหมอ
เอ่อก็เอาไปทั้งหมดที่มีในร้านนี้เลยอะค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าได้เลย
จัดไป อืม
อ่าโอเคหาตรงแถวนี้ก่อนก็ได้มั้ง
ดูมีอะไรมั่ง อ่า
ในตู้นี้ไม่มีไม่มี
ยาเนี่ยครับ
อืม
โอ้โหไม่มีฮะ
เออไอยาตรงนั้นนะเอา
ไหนเอาเก็บเก็บไปสิ ต้องเก็บ
ถามเพื่อความแน่ใจไง
เออเก็บเก็บไปเถอะ
เอาไปให้หมดเลย
ว่าแต่ไอ
เข็มเก็บให้ด้วยหืม
ยา ไอไอยาไอยาในขวดนี่เอาไปด้วยไหมอะ
เอ่อเอาไปเผื่อด้วยก็ได้ค่ะ
เนี่ยหรอ
เออ
เผื่อไว้
อืมกดไปเลยเออ
เข็มฉีดยาก็ด้วยนะ เผื่อเผื่อไว้
เอาไปให้หมดอะมีอะไรเอาไปให้หมดอะขโมยนาฬิกาไหมเอาไหม
เอาไปทำไมอ่ะ
ฮะไม่ต้องก็ได้นะ
เฮ้ย
เอามาทำไม
ที่ที่ฐานไม่มีนาฬิกาไม่ใช่เรื่องเอาไปเอาไปก็ดีนะ
โอ้โหเอามาทำไมอะคะ
แค่มองเวลาก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เรามาแค่อะ โอ้โห
เออเอาไปด้วยเอาไปด้วย
อืมดีจริง
อ่ะ อืมเออคุณหมอ มานี่หน่อย
ฮะ
มานี่หน่อยมานี่
อะไรหรอคุณเก้า
มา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 ตรงนี้มียาเพียบเลย
ไหน โอ้โหตรงนี้โอ้ยมีเต็มเลย
อืมยาเพียบเลย
ไปไปคนคนคน
อืมเลนลอยเลนลอย
โอ้เยอะอยู่นะ
ต้องขนจริงใช่ไหม
ก็ต้องขนสิคะไม่ขนไปจะตายกันไหมคะ
เอ่อ โอเค
ครับขอโทษครับ
อ่า หมดละน่าจะหมดแล้วล่ะ
โอเคหมดละ
หมดละหมดละหมดละอืมอืม
อ่าไปไปดูตรงอื่นไหมคะ
โอเค เออน่าสิไปไปดูตรงอื่นแล้วจะเอาตรงไหนเดีย
อ่า ทางนู้นไหมฝั่งนู้นนะ
เออเออไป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 
ลองย้อนดูอะไป
ฝั่งนู้นมีอะไร
อืม
อืม
อื
ตรงนี้
ม
อ๋อ ไม่
ได้ไหมแป๊บนึง
เอ๊ มันจะเข้าไปยังไง
อึ๊บ
จะ ฮะ
อืม
โอ
เฮ้ยได้ด้ว้ยเออ
เออ เออเดอะอ
นี่แหละของดี
อ
ไป
อ อ เอางี้เลยเหรอ โอ้
เออเอางี้นั่นแหละ
โอ้โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้
มามามาช่วยเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บ
โอ้อ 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 ด อา ค่ะ ๆ ๆ โอ้โฮ
กี่ครั้งก็ยังตกใจเหมือนเดิม
อือ เก็บไงเนี่ย อา ๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
โอ้โอ้ โอ้โฮ
ความสามารถนายสูงเนาะ
เอ้ามึงลืมไปแล้วเหรอว่ากูเป็นอะไร
โอ้โฮ
โอเคขอบคุณนะที่เตือน
โอเคหมดเกลี้ยงได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปเราไปดูที่อื่นกัน
อ๋อ อืม อา ค่ะ
เฮ้ยในห้องนี้โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
โอ้โฮ ยาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
เยอะ
งั้นขนไปให้หมดเลยค่ะ
โอ้หมดเลยเหรอเอ่อ
หมดเลยๆ
หมดหมดเลยใช่ไหม
เผื่อไม่ หมดเลยค่ะเผื่อไม่พอ
ทำไม เอาไอ้นู่นด้วยนะ
ไอ้นู่นอะไรอ่ะ
หือ อ่า ไม่อ ไม่ ไม่ต้อง เอา เอาแค่ยาฝั่งนี้ค่ะ แค่แบบข้างบนข้างล่างชั้นนี้พอค่ะ
โอ้แล้วกูจะขึ้นยังไงเดี๋ยวอ้อมีมีของอยู่ดีกว่า
เออ จะ อื้อฮือ
ไม่
โอ้โฮ
เอางี้เลยเหรอ
ถอยนะ เออเอาเงี้ยแหละเออ
อื้อฮือ โอ้โฮโอ้โฮ
เออ นี่แหละ
นายนี่สรรหาจริงๆเลยนะ
ตายแล้ว โอ้โฮ
ปกติดีนี่
เออเก็บยาข้างล่าง
โอเคหมดละ
โอเค หมดแล้วใช่ไหมคะ?
หมดละหมดละ
เค น่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่า
ไป
เอ๊ยนี่
จะเป็นคนดีไหมจะวางโต๊ะคืนไหมเป็นคนดีแล้วกัน
อืมไม่
วางทำไมวางทำไม
งั้นเรากลับกันเลยไหมคะ เพราะว่าน่าจะหมดแล้ว
อ่าได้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 
โอเคค่ะ
หมด
ถามคน
เปล่า
ทุกอย่าง
ที่รู้เรื่องยากับคนที่ไม่รู้เรื่อง
โดยทุกอย่าง
อะฮะ
ยามันแตกต่างกันนะ
ไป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 
อา
จะจ้องอีกนานไหมไอ้เด็กนี่
ก็พี่สวยอะ
นี่
อย่าลิอาจมาหลงพี่เลยนะไอเด็กนี่ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยอยากจะมีหน้ามาดูแลคนอื่นอีกไม่ได้แค่ไหนเหรอแค่ไหนแค่นั้น
ก็รู้นี่
อ่าพี่ไม่คิดจะเปิดใจให้ผมหน่อยเหรอ
เฮ้ยในสถานการณ์แบบนี้ยังจะมามีความรักอีกเหรอ นี่สตังค์อย่างที่บอกพี่มาจากอนาคต
มันก็แค่ข้ออ้างหรือเปล่า
ฟังให้จบก่อนสิ ที่จะบอกเนี่ยก็คือพี่ต้องการกลับมาแก้ไขในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ก็รู้นี่ในโลกปัจจุบันของพี่เป็นยังไง เป้าหมายของพี่คือการหยุดมันไม่ใช่มีความรัก เองน่ะไม่ใช่ไม่หล่อไม่ใช่คนเลว แล้วก็ไม่ใช่ว่าพี่จะไม่เปิดใจหรอกนะ แต่พี่แค่มีสิ่งที่สำคัญมากกว่าการมีความรักอะสตางค์เข้าใจพี่ใช่ไหม
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับพี่
อืมก็ดีแล้วล่ะ
แต่ผมก็จะไม่ชอบพี่เหมือนกันแหละเพราะผมก็มีสิ่งที่สำคัญมากกว่าการหนีปรสิตคือการชอบพี่
มึงได้ฟังที่กูพูดหรือเปล่าวะ
แลบนี้ มันคือแลบของใครกันแน่
ทำไมเหรอพี่
มันเหมือนกับว่ากำลังมีคน คิดที่จะเชื่อมโลกนี้กับโลกปกติ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ฮะ เอะไงคิดงั้นนะพี่
เอกสารที่เราอ่านมาทั้งหมด ล้วนแล้วมีแต่ข้อมูลทดลองปรสิตแล้วก็มีการวิจัย การทำประตูสู่อีกมิติ
เอะ ไม่จริงนะ
Hey yo what up I don't pressure ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนกูก็ยังไหวพร้อม see you later ถ้ากูเป็นแค่ตำราหรือแค่ปากกามึงก็แค่ paper แล้วมึงไม่ต้องทำขึงอืม Get the fuck out.